วันนี้หวายจะมาแนะนำเทคนิคที่โปรหลาย ๆ คนนะครับใช้ซ้อมระยะพัตต์สั้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจและเกิดความแม่นยำนะซึ่งคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราไปออกรอบแล้วมีการพัตต์เก็บที่ดี เราจะเซฟสกอร์ไปได้หลายแต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง โดยวิธีฝึกอันแรกนะครับที่โปรหลาย ๆ คนใช้นะครับอาจจะใช้อุปกรณ์เป็นทีหรือเป็นลูกกอล์ฟอะไรก็ได้ อย่างวันนี้ไหวใช้เป็นลูกกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เราจะตั้งเป็นโกลูกกอล์ฟนะครับที่มีขนาดเนี่ยเท่ากับขนาดพัตเตอร์ของเรา เพื่อฝึกซ้อมนะครับให้เราพัตต์โดนตรงกลางของหน้าพัตเตอร์ได้สม่ำเสมอ นะครับ โดยเทคนิคที่สองนะครับก็ยังใช้ลูกกอล์ฟในการเป็นตัวกำหนดอยู่ แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้ลูกกอล์ฟเป็นตัวกำหนด backstroke กับ follow through นะครับเพื่อให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีขนาดเท่าๆกันไม่ backswing เยอะแล้วเคาะลูกหรือไม่ backswing สั้นๆ แล้วดัน follow through ยาวมากจนเกินไป โดยที่เดี๋ยวหวายจะกำหนดจุดไว้ สอง จุดนะครับลูกกอล์ฟที่อยู่ด้านหลังเป็นลูกกอล์ฟที่หวายจะขึ้นพัตเตอร์ไป จุดนี้นะครับและลูกกอล์ฟที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นจุดที่หวายจะ follow through ไปหานะครับโดยเท่ากับว่าหวายจะ stroke ที่มันค่อนข้างกระชับ ลักษณะนี้ขึ้นลูกหลัง follow through ลูกหน้า ขึ้นลูกหลัง follow through ลูกหน้า ไม่ขึ้นพัตเตอร์เยอะในการพัตต์สั้นๆ แล้วเคาะ หรือไม่ขึ้นพัตเตอร์น้อยมากแล้ว follow through ไปไกลๆนะครับ หรือไม่ขึ้นพัตเตอร์น้อยแต่ follow through ไปสักไกลเลยนะครับ จะพยายามทำให้สองฝั่งมันเท่าๆกันนะ สำหรับ สอง แบบฝึกวันนี้นะครับก็จะช่วยใน สอง เรื่องนะ เรื่องแรกก็จะช่วยให้เรา stroke สามารถพัตต์โดนตรงกลางของหน้าพัตเตอร์ได้ซ้ำๆนะครับ แล้วก็แบบฝึกที่ สอง ก็สามารถทำให้เรามี backstroke และ follow through ที่เท่าๆกัน ก็จะช่วยสร้างความสม่ำเสมอได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วรอดูคลิปต่อไปว่าจะเอาเทคนิคของพวกโปรโปรเขาเนี่ยมาแนะนำยังไงบ้างนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ